สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันที่ 21 เมษายน ปี 2566 ค่ะ วันนี้มามี้ก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะทางข้าวนาปีนาปรังค่ะทุกคนค่ะขณะนี้เนาะชาวนาเราทุกคนความหวังเดียวอยู่กับรัฐบาลชุดใหม่ เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะทุกคนค่ะว่าใครฝั่งไหนพรรคใดจะได้มานั่งเป็นรัฐบาลเนาะทุกคน และที่สำคัญคือมาช่วยผลักดันในเรื่องของสินค้าราคาเกษตรเนาะให้ดีขึ้น โดยเฉพาะราคาข้าวทุกคนเนาะ เรารอคอยมาต้นทุนมันสูงอะนะคะ ตอนนี้ก็ยังกักข้าวไว้นะสำหรับบางท่านนะข้าวนาปีอะนะคะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูราคาข้าวรายการแรกกันเลยนะสำหรับวันนี้ค่ะ ข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี 2566 ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ 10,000 บาทถึง 10,200 บาท จังหวัดพิจิตร 9,700 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,900 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 10,000 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,800 บาทถึง 9,900 บาท จังหวัดสุโขทัย 9,400 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 10,000 บาทถึง 10,100 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,500 บาทถึง 9,800 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9,900 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดชัยนาทค่ะ 9,900 บาทถึง 10,600 บาท จังหวัดอุทัยธานี 9,900 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 10,200 บาท จังหวัดนครนายก 10,100 บาท ปรับลดลงมาจากเมื่อวาน 100 บาท จังหวัดลพบุรี 9,800 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดปทุมธานีค่ะ 9,700 บาทถึง 10,100 บาท จังหวัดนครปฐม 9,800 บาทถึง 9,900 บาท ปรับลดลงมาจากเมื่อวานนะ100 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,900 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดราชบุรี 9,900 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 10,000 บาทถึง 10,200 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะปี 2565/66 นะคะ จังหวัดสุรินทร์ 13,800 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดนครราชสีมา 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,400 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดเชียงราย 13,000 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 13,800 บาทถึง 14,400 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 12,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 13,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดยโสธร 13,500 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดชัยภูมิ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 13,800 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดนครพนม 14,000 บาทถึง 14,100 บาท จังหวัดขอนแก่น 13,500 บาทถึง 14,300 บาท จังหวัดสกลนคร 13,000 บาทถึง 13,750 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 13,500 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,500 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 13,800 บาทถึง 14,400 บาท จังหวัดหนองคาย 13,700 บาทถึง 14,000 บาท รายการต่อมานะคะข้าวปลูกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางนะคะ ปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดพิษณุโลก 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดลำปาง 12,500 บาทถึง 12,800 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 12,900 บาทถึง 13,500 บาท รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังค่ะ ปี 2566 นะคะ จังหวัดลพบุรี 1,600 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 1,800 บาทถึง 1,900 บาท จังหวัดชัยนาท 11,000 บาท จังหวัดอ่างทอง 1,800 บาทถึง 1,900 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 11,100 บาทถึง 11,300 บาท จังหวัดราชบุรี 1,900 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 1,500 บาท จังหวัดปทุมธานี 11,000 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี 2565/66 นะคะ จังหวัดขอนแก่น 12,400 บาทถึง 12,800 บาท จังหวัดอุดรธานี 12,000 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดสกลนคร 11,800 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดนครพนม 1,800 บาทถึง 11,600 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 12,200 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 11,000 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 11,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 12,000 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 12,600 บาท จังหวัดหนองคาย 12,200 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดมุกดาหาร 12,000 บาทถึง 12,500 บาท รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปลังค่ะ จังหวัดหนองคายนะคะ 9,000 บาทถึง 11,000 บาทค่ะ มาดูรายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคระนาปี 2565/66 นะคะ จังหวัดอุดรธานี 1,700 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดนครพนม 10,000 บาทถึง 1,500 บาท จังหวัดหนองคาย 1,700 บาทถึง 11,700 บาท จังหวัดลำปาง 11,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 9,000 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 8,500 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดเชียงราย 12,000 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคระนาปรังปี 2566 ค่ะ จังหวัดหนองบัวลำพู 11,200 บาท จังหวัดแพร่ 1,700 บาท และจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ 12,200 บาทถึง 12,400 บาทค่ะ ทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ นี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ข้อมูลประจำวันที่ 20 เมษายน ปี 2566 นะคะ ราคานะคะ ราคาข้าวเป็นข้าวเปลือกแห้งเนาะความชื้นไม่เกิน 15%ค่ะ ทุกคนอย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้อยๆของมามี Oscar ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบาย